ใช่รักเราจะตาย
ก็รักเราทุกแก๊งเลยนะครับ
ใช่คนเขารักเราเยอะ
ก็รักเราแหละแต่เราจะตายไง
ไม่เขารักเราอยู่แล้วไม่มีอะไรเราก็คุยกับเขาปกติว่าสีเป็นยังไงอะไรยังไงจะให้แก้ไขอะไรยังไงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอยู่ไหนประเด็นอะ
ต้องลงไปด้านล่างครับลงไปด้านล่าง
ได้รอได้คุยได้โอ้โหแป๊บนึงนะ มึงลงก่อนเลย
กูเองแค่นั้นแหละ
มึงลงก่อนเลยมึงลงก่อนเลยมึงลงก่อนเลย มึงลงก่อนเลย มึงลง มึงลงก่อนเลยมึงลงก่อนเลย
ลง
มึงลงก่อน
ลงล็อกรถ
กูรออยู่บนรถนะ รอบนรถนะ
พี่ต้องลงมา
ได้
ผมว่าถ้าพี่ไปเจรจาน่าจะแบบคุยง่ายกว่าเดิม
สวัสดีครับ
อาหารจะหมดแป๊บนึงนะ
โซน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  เรียกอะไร
จะหมด
เรียกอะไรเรียกอะไร
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ
รอ
เรียกอะไร
เขาเต้นรำหมอเขาเต้นรำหมอ
นะครับรอแป๊บนึงนะครับ
เฮียละ
เออ ไม่ของกูเมื่อวานกูใส่มันเป็น ผ้าปิดปาก
อ๋อ โอ้โห
เนี่ย
แล้วพี่ดูของผมดิ
เอ้าไอ้เฮียรู้ปากดี ก่อนที่จะมีสีมอสเนี่ย
ดูมีหน้ากากไหมน้อง
มี
ไม่มีเหรอมีดิ
มี
อะไรใส่ให้ดูหน่อยดิ
อยากเห็นจริงเหรอพี่
อยากเห็นอยาก
เรามี
ผมพูดอย่างนี้ยิ่งอยากเห็นเลย
ถ้าผมใส่แล้วพี่ระวังใจ
เรามีแค่
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
ควรเสี่ยวเลยมึงถอดเดี๋ยวนี้
เรามีแค่นี้เหรอ
ถอดอย่าหาใส่กูเห็นอีกนะ
ของแต่ของเธอ MVP จัด
ของกูอย่าเลยรอบเดียวพอกูละอายตัวเองว่ะ
มึงพูด
มึงจะไปปล้นอ่ะ
นี่ตลกแดก
แล้วมึงแบบไม่รู้ว่าหน้ากากเลื่อนอ่ะ
เออวันนั้นอ่ะหน้ากากนี้ไปจู
เออดิเราเหี้ยตลกแดกยังไง
ไอ้เหี้ยดำเกินว่ะ
มีสองแก๊งนี่เหรอวะ
อย่างน้อยของกูก็เต็มใบ
จะเปลี่ยนสูตรอยู่ก็ได้มั้งพี่
ก็เต็มใบ
เปลี่ยนให้ดู
อย่างน้อยมันก็เต็มใบวะ
เดี๋ยวคิดง่ายดีไปก่อน
ไม่เผื่อเขาจะไม่รู้
รู้ตัวมั้งสงสัยต้องเจาะจงบ้างผมว่า
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบโพสต์ว่าอะไรนะ
แก๊งไหนที่
คิดว่าตอนกลางคืน
หรือว่าตอนโดนน้ำใช่ใช่
ก็ได้ไงไม่ได้โพสต์ว่าในสูตรมีสีดำเยอะไง
เรียกระบุชื่อแก๊งลงไปเลย
ใช่ป่ะเราบอกแค่ว่า
ไม่พี่คือที่เหตุผลที่ผมไม่ใส่ชื่อแก๊งอ่ะผมกลัวว่าถ้าเราตกหล่นไปอ่ะมันจะเป็นว่าอ้าววันนั้นคุณไม่ได้เรียกผมนี่คุณไม่ได้เรียกชื่อผมนู่นนี่นั่น
งั้นเราเปิดรายชื่อสภาเลยไหมล่ะ
หรือว่าเราจะเขียนแค่ว่าแก๊งไหนที่มีสีดำแม้แต่นิดเดียวในเสื้อ
อ้าวถ้าอันนี้เขาไม่ใช่สีดำเขาสีน้ำตาล
ชื่อใครเนี่ย
นี่ก็สีเทา
หรือเปียกน้ำเนี่ยอันนี้มีสีดำเนี่ยพี่
แต่นี่เขียนไปแล้วนี่ว่าโทน deep นี่พวกโทน deep อะ
เอาอันที่สองเลย แก๊งไหนมีสีดำอะชัดเจน
เอางี้ แก๊งไหนที่มี I have อ่ะ ได้หมดอ่ะโทษครับ
ผมลองปรับอันนี้เดี๋ยว setting display แล้วก็แบบลบลงซ้ายให้หมดอะ
หรือพี่ว่ามีรายชื่อในใจไหมพี่
ใช่ผมได้
แก๊งไหนที่มี I have อ่ะเรียกมาให้หมดอ่ะ
เล่นไลน์
บอกให้แค่นั้นแหละ
เล่นไลน์มาอันนี้เล่นไลน์หรือเปล่าที่เพิ่งมา
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
กิฟฟิน
สวัสดีครับ
บิลลี่กิฟฟินนะพี่ที่ตอนนี้ไม่มา
สวัสดีครับ
อาคอนพี่บอก
นาคอส
นครนู่นปะ
พี่ว่าอะไรพี่
นครอยู่นู่นครับพี่วัน
ยืนตรงนี้
ใช่
นาคอสนาคอส
นาคอนนะ
เหลือแก๊งไหนกิฟฟินใช่ไหมกิฟฟินกลับมาเลยนะ
วิลลี่กิฟฟินป่ะพี่
โอเคสองแก๊งนี้เรียกมาเลยใช่เลย
เอางี้ เรียกมาเนี่ย ถามตรงๆเลย มีอะไรหรือเปล่า
เขาอยากคนนี้อะไรปะ
จะได้ไปฟาร์มจะได้ไปทำอะไรต่อมันเสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอกเอาให้มันชัดเจนไป
ไม่เกี่ยวออกไป ออกไปออกไปออกไป
เอาให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนเฮ้ยเออ
ในแม่ฟอนเทียด้วยไหมพี่
เออเรียกมาเลย
ไอฟอนเทียนี่คือสีแบบดำดำแบบไม่ใช่ดำมอดอะ
เรียกมาเลยงั้นเดี๋ยวรอกิฟฟินกับรอแค่กิฟฟินมากิฟฟินมาเดี๋ยวคุยกับแก๊งที่เหลือไม่มาก็เดี๋ยวเราไปหาถึงที่เลย
วาย
ใช่พี่เปาป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าเหรอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนเวลาครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับผมสบายสบายครับ
โอเคครับ
รู้อยู่แล้วว่าใครอ่ะก็รีบพูดมาจะได้ไป ยังอีก ยังไม่เริ่มเรื่องอีก อ๋อโทษครับ สงสัยมันจะเงียบไม่พอ มากูเปิดซาวประกอบให้
คุยแค่นี้ก่อนนะมาช้าเกินไปแล้ว ครับสวัสดี กี่แก๊งเนี่ยอันนี้มา3แก๊งใช่ไหมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกแก๊งเลยนะครับ คืออย่างนี้ ผมจะเรียกมาคุยเรื่องสีชุดหน่อยนะครับ คือ บางแก๊งที่ผมเรียกมาวันเนี้ย เวลาตอนกลางคืน หรือเวลามันโดนน้ำ นะครับมันออกเป็นสีเข้ม นะครับ เดดไลน์ผมขอให้คุณเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นไปได้ขอให้เปลี่ยนหน่อย นะครับ
ได้ค่ะ
ถือนะครับพยายามเอาสีดำออกเอาสีดำออกสักหน่อยแล้วกันนะ ส่วนนาคอสก็ผมขอให้สว่างสว่างขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับไม่เอาเข้มขนาดนี้
ได้ครับพี่
ส่วนเสียไม่ได้ ฮูดผมไม่ติดอะไร แต่ผมติดที่สูตรเวลาโดนน้ำครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยผมเคยมีคุยกันไปบ้างตอนนั้นผมก็ พูดไปแล้วล่ะว่า ใช้ได้ครับแต่อนาคตไม่แน่ นะครับก็ ถ้าพี่เปาสะดวกยังไงลองคุยกับแก๊งให้ผมนิดนึงนะครับ ผมขอถือว่าทำให้มันแบบ สว่างขึ้นกว่านี้ก็ได้พี่
ครับผม
นะครับถือว่ายังไงผมวานนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
น่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวแก๊งที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยไปไล่คุยอีกทีแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาทั้ง3แก๊งด้วย
ก็คือขอให้เปลี่ยนสีใช่ไหมครับ
ไม่เชิงขอให้เปลี่ยนสีครับขอให้มันแบบไม่ให้มันเข้มจนเกินไปครับพี่
ครับ
ใช่ครับแค่นั้นเลยแค่ไม่ให้มันเข้มจนเกินไปไม่ใช่แบบตอนกลางคืนหรือโดนน้ำแล้วมันดูเข้มมากๆก็ไม่ไหวครับบางทีมันไม่ไหวจริง
ครับ
คือมัน อย่าง NTR พวกผมก็ขอให้เปลี่ยน
ครับ
แก๊งอื่นผมก็ขอให้เปลี่ยนเหมือนกันครับ
ได้ครับ
ครับผมก็ไม่เชิงแบบต้องเปลี่ยนถึงขนาดแบบโอ้ยจากสีเทาเข้มไปเป็นสีเหลืองสีอะไรงี้ ไม่ต้องขนาดนั้นครับ ก็แค่ทำให้มันแบบดูแตกต่างขึ้นกว่านี้นิดนึง เฉพาะสูทนะครับ ผมย้ำว่าเฉพาะสูทนะสำหรับเสียไม่ได้เฉพาะสูทครับโอเคครับ ก็ประมาณ
ได้ครับ
ก็จนถึงรอบที่เขาเอาเสื้อผ้าลงรอบต่อไปแล้วกันนะครับไงก็เดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีทีหลังแล้วกัน
ได้ครับ
ผมครับขอบคุณที่สละเวลาครับลูกแก๊งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
แม่งเอ้ยมาเยอะชิบหาย
โลโลไปจบละ
ปะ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 
เวลาด้วยคุยไปแล้วบอกไปแล้ว
โอ้โอ้ล้ม
ครับ สวัสดีครับให้แก๊งอื่นเข้าไปก่อน
กูพร้อมไฟแค่นั้นแหละ
เปล่าคือรถพี่
กูเอาให้แป๊บนึงโอเค
เราน่าจะพอรู้เนาะว่าเรียกมาทำไมเนาะ
ปะ
พี่ก็เอาฉาก TikTok ไปได้
เอาอะไร ไม่เราต้องสรุปเราต้องเปลี่ยนปะ
ต้องเปลี่ยนแค่สูทครับให้มันเข้มขึ้น
สว่าง
ให้มันสว่างขึ้นสว่างขึ้น
เวลาโดนน้ำมันจะกลายเป็นสีดำเนี่ย
เวลาโดนน้ำมันเข้มไงครับ มันเข้มมันจะมืดๆหน่อย
ว่างไหมไปหาคลองหน่อยดิอยากโดด
เราเอาสูตรไปจุ่มใช่ครับเอาสูตรไปจุ่ม
นั่นไงสระ
ฮัลโหลครับมิวสิก
ครับพี่เปา
ครับผม
นะคะพี่เปาสะดวกคุยไหมครับตอนนี้แป๊บเดียวค่ะ
เรื่องอะไรครับ ได้ครับได้ครับ
เรื่องเพลงอะครับพี่
อย่าบอกเราต้องไปสปาอีกนะ
พี่เสะดวกเข้ามาคุยใน
ไปทำไมลุง
สารทั่วบี
อ้าวก็เมื่อกี้ฮัลโหลมิวสิก
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวพี่เปาโทรหานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม
เอาเลยค่ะพี่เปา
ครับสวัสดีครับมิวสิกส่ง message มาเตือนพี่ก็ได้ครับ
เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ไหนลองไปสระน้ำดิไปโดดเลย
โว้ยเหอะไปสระน้ำมันก็ดำอยู่ดีอ่ะตอนนั้นฝนตกก็หลายทีแล้วเราก็จำได้อยู่ไงประเด็นอ่ะมันก็ไม่ดำขนาดนั้นหรอกเอาตรงๆแต่ถ้าเขาขอมาก็จัดให้เขาไม่เปลี่ยนเขาไม่ติดเรื่องหัวติดเรื่องสูทนี่เนี่ยมันก็ดำมันดำไหมอ่ะ
ไม่ดำนะครับ
ใช่
ก็เทาแต่ว่ามันเป็นเทาเข้มกว่าเดิมนิดนึง
มันเข้มไง
เข้มกว่าเดิมไงพี่
ใช่ใช่
มันเนี่ยผมว่าฮูดน่ะฮูดมันก็เข้มนะถ้ามุดถ้าลองดูดีๆ
ไม่ฮูดเขาให้ไงฮูดเขาให้ไง
ใช่
ไม่แต่ผมว่าอนาคตน่ะมันก็ไม่แน่ถูกไหม
ฮูดโดดลงดิฮูดโดดลง
ผมว่าเปลี่ยนใหม่เลย
ฮูดมันรอดอยู่แล้ว
มันก็ต้องโทนเดียวกันทั้งหมดแหละ
ใช่ครับนี่ไงลุงว่ามันเข้มไหมอ่ะ
ก็เข้ม
ใช่ผมว่าถ้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยดีกว่า เพราะเราก็ไม่รู้ถูกไหมล่ะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่
เผื่อแบบเขามาติดอีกไง เพราะว่าตอนแรกที่ไปอ่ะในคนใน OVER เขาก็บอกว่า hood แก๊งเราก็มีสีดำด้วยครับ
ไม่สีเรามีกี่สีมันเป็นไปได้กี่สีแล้วสีมันจะไม่ตรงเลยอ่ะมันก็เป็นไปได้ไปไม่ได้ป่าวะ ถูกต้องไหมอันนี้ไม่ได้พูดเอา อันนี้
สีเหลืองแล้วแหละ
อันนี้ไม่ได้พูดแบบไอ้นี่นะแต่ว่าพูดแบบเพราะสงสัยจริงๆไง
ครับพี่
ใช่ เพราะข้างหลังมันก็รู้อยู่แล้วว่าแก๊งไหนแก๊งไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่โอเคไงประเด็นอะ
มันไม่โอเคอยู่แล้ว4.5 ล้านเลยนะ
ใช่
โอเคได้ไง
ใช่
4.5 ล้าน
เปลี่ยนสูตรทีมันไม่ถูกนะเว้ย แล้วก็เปลี่ยนมา3 รอบแล้วเนี่ย
เปลี่ยนมา3 รอบ
เอางี้กูไปบอกเขาก็ได้ว่ากูไม่โอเคโอเคปะล่ะ
นี่ ได้
ใช่
ถ้าคุณเอาผมก็โอเค
ไม่เพราะกูก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอะไรไม่รู้มันดูวุ่นวายอ่ะ
ก็โอเคนะพี่เพราะเหลืออีกแค่แก๊งเดียวเราก็ครบ4คิงแล้วนี่ครับ
อืม
ก็ให้มันครบไปเลยครับพี่
ครับ
โปรเทค1 เดือนไม่ได้ใช้
แล้วผมว่าถ้าคุยอธิบายเขาดีๆก็ไม่น่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่เปาบอกว่าเออเนี่ยจุดนั้นก็ไม่ได้ดำไม่ได้ถึงกับเข้มขนาดนั้น
เนี่ยแล้วก็ไปสาดน้ำให้เขาเนี่ย
แล้วนี่ใครเนี่ย
ใช่ครับก็ไปจุ่ม
ถือว่าดำไหม
ไม่แล้วนี่ใครเนี่ย
ใครอ่ะสวัสดีครับ
ชื่อซอสเซจครับ
ซอสเสร็จ
มะเขือ
ไปเถอะวะไอ้เหี้ยไม่รู้จักซอสเสร็จ
จ่ายเงินก่อนลุงจ่ายเงินก่อนลุงจ่ายเงิน
แต่มันก็ดำจริงๆเอาตัวมันก็ดำจริงๆนั่นแหละ แต่มันเฉพาะตอนที่ตกน้ำไงถ้าไม่ตกน้ำมันก็ไม่โดน
กลางคืนใครจะไปว่ายน้ำแล้วไปตีอ่ะพี่เปา
มึงไปพูดดิไอ้แซด ไอ้เหี้ยกูก็กลัวเหมือนกัน ถูกปะล่ะ ฮัลโหลเลิฟ
ทำอะไรอยู่ครับทำไมเสียงตึงจัง
ไม่อยู่แลน้ำตาลโทษทีครับพอดีอารมณ์ค้างอยู่ครับ ใช่ครับเรื่องสีสูตรนิดนึงครับไม่มีอะไรครับ ใช่ครับ
ขอโทษครับป้า
ได้ลูกอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหนูไปหาได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ มันก็ไม่สีดำปะวะเนี่ยมันก็คล้ายๆสีดำมันเป็นเทาเข้มอ่ะ
ใช่
เออมันเป็นเทาแบบ
ของเขาอ่ะดำ
มึงเคยดูแบบ Fifty Shades of Grey ปะ ถูกปะเออ
แต่ว่าของเขาแบบมันยังไงก็ต่างเนี่ย
คือถ้าถาม
น้ำก็ให้เขาดูใหม่แล้วก็ลองคุยกับเขาดีๆผมว่าเขาคุยกับพี่ดีอยู่พี่เขาใจดีอยู่
เขาคุยกับพี่ดีไงแต่ว่า มันก็
ถ้ากับแก๊งอื่นเขาไม่เอาทรงไง เพราะเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเสียไม่ได้ผ่านอะไรมาเยอะไงพี่
ใช่
เขาน่าจะเข้าใจ
เนี่ยแล้วมันก็แบบมันก็ตัวเปียกแป๊บเดียวแล้วมันก็เย็นเนี่ยเห็นปะ
แต่เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
แล้วกูต้องแบบถ้าสมมติว่ากูจะใช้
ลองไปถามดู
แบบสูตรเหมือนเขากูต้องคุยกับเวลาคุยกับเขากูต้องจุ่มตลอดปะกูต้องจุ่มอย่างนี้ปะแล้วกูก็ขึ้นมาอ๋อผมดำสูตรผมดำแล้วครับอย่างงี้ปะสูตรผมดำแล้วครับอ๋อผมหายดำแล้วครับแต่ผมแป๊บนึงนะครับสูตรผมดำแล้วครับอย่างงี้ปะ เออกูไม่ต้องทำอะไรหรอกก็วันวันหนึ่งก็จุ่มน้ำอยู่อย่างเงี้ยแค่นั้นเองหรือไม่ก็สร้างขนเทียมขึ้นมาเลย 4.5 ล้านเลยนะ มันไม่ถึกๆเด้อ แล้วเปลี่ยนเป็นสีอะไรสว่างกว่านี้หน่อยเหรอ
เห็นพี่ทีแป๊ะบอกว่าทำเรียบร้อยไว้หมดแล้วครับ
ไม่ถ้าสว่างกว่านี้ก็เป็นสีขาวอีกก็ไม่จะโดนดูไว้อีกเหรอ มันก็ดำ
ไว้เขา ดี
คือตอนแรกเนี่ยตอนนี้เราเทาใช่ไหม
แบบเสื้อยืดก็ได้นะพี่เปาเนี่ยอันเนี้ย
ไม่แบบประเด็นคือตอนนี้เราเขา OVER สีดำดูไว้สีขาวเราสีเทาถ้าเราจมน้ำเราก็กลายเป็นสีดำแต่ถ้าเราปรับขาวกว่านี้ แล้วถ้าตอนที่เราไม่โดนฝนน่ะมันก็จะเป็นสีขาวแบบดูไว้ปะ
บางคนตาสว่างบางคนตาแบบไอ้นี่นะพี่ แต่ละคน มอดไม่เหมือนกัน
ใจร่มๆครับพี่
แต่ว่า ก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่เปา
เออได้หมด
เกือบปะ เกือบไปฟาร์มหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเปลี่ยนก็ได้แค่นั้น
อ๋อ
หรอกิฟฟินจะมาขอใช้สีสูตรอ่ะ
ฮะ
วายจะขอใช่นี่จะโดนตีนอยู่แล้วจะมาขอใช่อะไรอ่ะ
กูก็บอกไปอย่างนั้นเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ก็ลองไปคุยก่อนก็ได้พี่เปาไปคุย
ไม่พี่ไม่คุยพี่ก็เปลี่ยนแล้วก็ที่เขาบอกขอให้เปลี่ยนนั่นแหละเขาก็ขอตามนั้นแหละไม่เป็นไรหรอกเขาเปลี่ยนก็เปลี่ยนพี่ไม่ซีเรียส
เอ้ย240 โลให้เช่าวันละเท่าไหร่อ่ะพี่เปา
20,000 กว่า 25,000 มั้ง
ฮะเดี๋ยวนี้เป็น25,000เลยเหรอ
500 โลก็25,000นะพี่เปา
อ๋อ 15,000
โอเคครับ
พี่บอสกิฟฟินมาแล้วเหรอพี่
มาเมื่อกี้พี่บอกว่าค่อยคุยตอนกลางคืน เราพวกเห็นฮิตมา
ลงทุนรถแล้วเปลี่ยนใช่ปะ
เปลี่ยนอะไรแก
ถามรอถามเฮดก่อนนะได้
เราถามเฮกก่อนก็ได้เออใช่
เฮดคือใครอ่ะ
เฮคือใครอ่ะวันนี้เฮก็ไม่อยู่
มีตอสสายฟ้าสกอต
อ๋อ
ใช่
เฮ
แล้วกูรับจบกูรับจบคนเดียว
ทำไมอ่ะมึงจะไปรับปากแทนบ้าล่ะสเต็ง
แล้วปากอะไร
มึงก็บอกไปบอกเขาบอกมาใช้เลยครับผมเป็นเฮดเองบอก
ไม่เราฉีกไปแบบสีเขียวใบตองอ่อนเลยมาล่ะ
ไม่เอาไม่เอาก็เดียวเลย
เอาแบบนี้สีเหลือง
เขียว
มันจะมี
ไม่มันจะได้สักกี่สีถ้าอย่างนั้นสีเหลืองมันก็ไอ้นี่ป้าแกงไม่เสือกป้า
โอ้ไหว
ไม่เสือกกับโลเปนะสีเหลือง
เหลืองทองอ่ะเหลืองทองนะ เหลืองออกแนวทองอ่ะเหลืองมันอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
สีขาวเหรอลุงสีขาวโดนดูไว้ไหม
น่าสนใจ
ก็ไอ้ตอนมันบอกอยากได้สีขาวอยู่นะ
เพราะสีขาวมันก็สูตรเก่านี่
เขาบอกว่าอะไรบ้างนะหลุยมึงไปคุยมาเหรอ
ไหนหลุย
มึงเอา play safe ไปเลยเอาสีที่เราไม่โดนอ่ะ
มันบอกว่า
เพราะว่าไม่อยากโดนเรื่องสีมันโดนง่ายไป
ก็เหมือนตอนไงที่นั่นเขาใครใช้สีขาวเขาให้หมดแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามแพ้
เอาสีนี้ไหมครับสีส้ม
ไม่เอาอ่ะ
เอาสีอะไรอ่ะ เออ
สีฟ้าไงครับสีฟ้าพาสเทลได้ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย แก๊งเลยพิเศษเดอะเบนเหรอไอสัตว์ถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหมึงเอาสีฟ้าพาสเทลก็ไม่ต้องตีอะไรกับใครเขารู้เรื่องเนี่ยกูยิงงูยิงงาตีกันเถอะตีกันเถอะมาตีกันเถอะมาตีกันเถอะขออนุญาตควักปืนนะอันนี้ปืนนะขออนุญาตเล็งนะยิงแล้วนะพาสเทลจะยิงแล้วนะไอสัตว์มันไม่ใช่แล้วไอ้น้อง
ลายสูตรเป็นสีลุงอะไรเงี้ย
เอาสีแดงเหมือนเพื่อนบ้ามาแล้วพี่เปา
โอ้โหแต่ละสี
คอนมาใส่เอาลุงมาตัดอะไรแบบเนี้ยสีฟ้าพาสเทล
ไม่สมมติว่าสีแล้วถ้าสีตรงนี้มันแบบเอาแบบเราเอาลายสีขาว strip มาตัด strip สีขาวได้ปะล่ะ
สีเทาเหมือนเดิมก็ได้แต่ ก็ต้องปรับให้มันสว่างขึ้นไง
ไม่ มันมีวิธีง่ายกว่านี้เว้ยก็ให้เขาปรับหน้าจอเขาให้มันสว่างขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละมันก็ไม่สีเทาแล้วถูกต้องป่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าจอเขาไม่ดีอ่ะเขาทำไง
พี่เปาส่งไปดิให้พี่เปาส่งไป
ต้องทำไง
คือ
จอเขาไม่ดี
กูว่าถ้าสมมติว่ามึงจะให้กูส่งจอให้เขาทั้งหมด40คนแล้วกูว่ากูยอมเปลี่ยนสีสูทก็ได้นะ
พี่เปาส่งจอปรับ
ไม่ถ้ากูส่งจอแบบแล้วกูปรับ brightness เป็น100อ่ะปรับ contrast 100 brightness เป็น100อ่ะแล้วกูปรับกูส่งจอให้เขาอ่ะมันจะได้ป่าวะพี่เปาโอ้โห ฮะ
โฆษณาไปดิโฆษณาดิ ถ้าอยากได้จอสีเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องมาซื้อที่นี่
ต้องมาซื้อที่
ไม่ก็คือเราก็ส่งจอให้เขาไปเลยเราก็ปรับแบบก่อนปรับเราก็ปรับทุกอย่างเป็น100หมดให้ไม่สว่างไปเลย
ใช่ใช่
แล้วแม่งมองไงก็ไม่เป็นสีเทาอ่ะแค่นั้นก็จบแล้วตอบปะล่ะ
เปิดมานึกว่าแฟด
ใช่ ให้เขาเห็นเราบางๆแค่นั้นแหละก็ไม่เทาแล้ว ที่จริงแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนอยู่ที่สีหรอกมันแล้วแต่คนมองว่าคนมองอยากให้มองเป็นสีอะไรเท่านั้นเอง
พี่ผมถามแต่ถ้าสีขายคอมไม่ได้ไงถึงป่านนี้วะเนี่ย
ไม่แต่ถ้าสีอะไรถ้ามันไม่ถูกใจเขาก็คือไม่ถูกใจเขาแค่นั้นแหละ ต่อให้มึงใส่สีอะไรที่มันไม่ใช่สีเทามึงก็ยังโดนถ้าเขาจะเอา ใช่
ใส่สีใส่สี
หรือว่าจะรอไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งอะไม่ค่อยแต่เมื่อกี้ชัดละ
สีครีมแทนแก๊งโต
เมื่อกี้กูเจอ wording ละผมวานพี่เปาเปลี่ยนให้หน่อยแล้วกันครับกูจบละ
ลองบอกเขาดูดีบอกว่าโดนฝนแก๊งผมมันไม่ได้มันออกสีเทาเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มืด
ฮะ
เถียงไปอะโดนดิรออะไรอะ
เถียงไปก็นิ่มน่วมดิสอบทรายแนะ
บอกผมเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วผมไม่มีตังค์เปลี่ยนกันแล้วเนี่ย
เอาดิ ไม่ใช่กูละคนนึงละ
แต่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาติดแค่ฮูดเราทำไมตอนนี้เขาไปติดสูทเราเลยด้วยนี่
เขาไม่ติดอูแล้วตอนนี้เขาติดสูทแทน
กำลังนั่งดูสี ในอินเทอร์เน็ตอยู่
คือ ถ้าปรับสว่างกว่านี้ ยังไงเวลามันเปียกอะมันก็ต้องเปียกอยู่แล้วเว้ยมันก็เป็นสีแบบสีเทาอยู่แล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นสีเทาอะแบบ ตอนแดดอะตอนอะไรยังเป็นสีเทาอยู่แล้วอะใช่
อ๋อไม่มีอะไรหรอกเหนื่อยเหนื่อย
เนี่ยดูดิเนี่ยถ้ายืนกลางแดดก็เป็นสีเทาก็เป็นสีเทาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่จิมสวัสดีครับพี่
สีโคมปะล่ะเอ้ยคันสีอะไรรถที่สภาใช้สีอะไร
สีโคมโอ้โหไอ้เหี้ยถ้าอย่างนั้นแล้วมึงไม่ต้องไปแอบนะไอ้สัตว์ ถ้าสีโครเมียมอะ โดนหมดไอ้เหี้ยแอบที่ไหนก็ไม่ได้
สีโครเมียมอะ
อันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันนะพี่
เรื่องสีครับสีสูทครับเราถูกบังเราขอโดนให้แบบ OVER เปลี่ยนสีครับเปลี่ยนสีสูทเราครับ ไม่เอางี้ ลุงกูคิดออกละ ทำไมเราต้องเปลี่ยนอ่ะ
นี่
เราให้ OVER เปลี่ยนดิ มันง่ายกว่าปะ ถูกปะ
จริง
มึงก็ถามดิว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน
กระดิกนิ้วอ่ะ
ใช่ก็ไปบอกให้ OVER เปลี่ยนแค่นั้นแหละก็จบละ
ชาวบ้านสี่ ชาวบ้านสี่ชาวบ้านแปดอยู่
สวัสดีคุณหมามูและคุณปาปู
กระดิกนิ้วอ่ะ
อ๋ออันนี้รถพี่เปาเหรอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเลิฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับปาปู
ดีสวัสดีครับดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบแทบเท้าค่ะ
สวัสดีครับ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 
สภาพหนูไม่ต้องไหว้พี่
สภาพสภาพ
สภาพที่ว่ายน้ำใช่ไหมล่ะพี่เลิฟ
หน้าเหมือนคุณอะ
อุ้ยว่าเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า พี่เลิฟเขาบอก
ไม่แต่เขาให้เวลาจนถึง รอบ
อีกนานอีกนานอีกนาน
ใช่ครับวันที่15
ไม่ต่างคนต่างให้เวลาดิเขาให้เวลาเราเราก็ให้เวลาเขาแค่นั้นแหละ
เอาไม่ให้เวลาเขาทำไมอ่ะ
ให้เวลาเขาไปเปลี่ยนเหมือนกันไง เออ
สุดยอด นั้นพี่เปาคิดไว้ยังครับว่าถ้าสมมติถ้าศึกรอบนี้มา
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
คนในแก๊งน่าจะอาวุธหายหมดเลย
รุ่นใหญ่รุ่นโต
ฮัลโหลครับพี่อ้วน
เฮ้ยเอาใหม่ดีวะ
พี่เปาเขาบอกให้พี่เปลี่ยนสีอ่ะ
จะได้มีไฟใช่ไหมพี่
เฮ้ยไอ้น้อง เบาก่อนเป็นแค่ความคิดพี่
เขาบอกเขาให้เวลาพี่15 วันอ่ะ
แป๊บนึงนะกูเลือกแคตตาล็อกแป๊บนึง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย indoor color chart เหรอ
เขาบอกให้พี่ไปเจอเขาที่แดนอ่ะ
กูมองว่าถ้าจะมึงจะเอาสุดจริงๆนะกูว่า pastel orange น่าจะสวยสุด
ผมพูดจริงนะเนี่ยเขาบอกให้พี่ไปเจอเขาที่แดน
ไม่จริงกูมีเบอร์เขาอยู่
ผมก็มี ผมเพิ่งโทรไปคุยเมื่อกี้
สีอะไรอ่ะ
แบบ
pastel orange ไปเลยไหม สีส้มอ่ะ
เนี่ยแบบ
สีส้ม
สีผมพี่ก็ได้
ไร
สีชมพูไหมแก๊ง BNK อ่ะ
กูว่าเราต้องแบบมันต้องขนาดมีสีให้เลือกเลยเหรอวะกูตอนแรกเปิดออกมากูนึกว่า Swensen's ไอ้เหี้ย กูโดนไอติมไอสัตว์ถามจริงเหอะคือแบบ
ไงเราต้องเป็น light ป่ะอันสุดท้าย
มันขนาดนั้นเลยแน่กูไม่เข้าใจคือมันยากขนาดนั้นเลยเหรอคือไม่เข้าใจอันนี้สงสัยจริงไงเออมันต้องเลือกขนาดนั้นเลยเหรอมีชาร์ตให้เลือกอย่างนี้เลยเหรอ
เราไปติดแก๊ง Swensen's แย่งสีสูทไหม
เราต้องตีไอ้ light
ไม่เหมือนพวกไอติมที่เราแบบมันตักแบบเป็นสกู๊ปอะเนี่ยอันเนี้ยพวกชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พวกแบบ
ชาเขียวน่าสนใจพี่สีชาเขียว
เขียวขี้ม้านะครับ
light lime tree green เงี้ยเหรอหรือว่าเออนี่สวยนะ key lime green อ่ะไอโซนสีเขียวบางอ่ะสีเขียวตองอ่อนเนี่ยสวยนะ แต่กูกลัวตานีว่ะ ผีตานีออกมาเหมือนกัน
มันมีที่ไหนล่ะ ไม่แล้วเทาสุดท้ายอ่ะไม่ดีเหรอตอนนี้เราเป็น dark เนี่ยใช่ไหม
เราเป็น dark gray เหรอ
เออของเรา dark
อ๋อถ้า light gray ก็สวยนะถ้า light gray ก็สวย ถ้า light gray light gray ถ้าตกน้ำมาก็จะเป็น middle gray ถูกไหมก็ยังพอรอดอยู่เออถ้า light gray โอเคนะ ได้ light gray ก็สีเดิมปะ
คือสีที่ไอสีเดิมที่มัน5ด็อกใหญ่ๆอ่ะ
เออ
light gray นี่คือชอบเกย์ปะ
ไม่ light gray ก็ light เบา light gray อ่ะเนี่ยสวย
อันนี้เปลี่ยนไปนะชอบผู้ชายก็ไม่บอก
เอาไง
ก็ทางเรื่องนี้ดีสุดแล้วไอ้ light gray เนี่ย สีนั้นแหละ
ได้หมดอะแล้วแต่
เพิ่งส่งมาทำไมเขือ
โหดร้ายสุด
ก็ไลฟ์เกย์แหละไลฟ์เกย์แหละจะจบไป
ใช่ค่ะตายเสียง
เสียงเป็นไรอ่ะ
มีมิอีโต้ไหม
ชอบปากให้
สับปากให้หมดเลยเฮีย ไลฟ์เกรย์อะลุงกูว่านะ
ที่ในหามีหา
โคตรเหม็นเลย
แล้วแต่บอก
ไม่ได้ค่ะ
เราถ่ายต่อก็ได้ ได้หมด เราก็มีเวลาเขามีเวลาให้เราไม่ใช่หรอใช่ปะล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
งั้นเราไปตกปลาดีกว่าครับ
ไปดิ
หาตังค์หาอะไรดี
ได้หมดได้หมดได้หมด
นี่เราจะไปโรงพยาบาลด้วย
ฮะ
แบนไม่ไปเหอะไอ้เหี้ยไอ้ oppo แล้วน่ะ คนแก่เล่นโลรักสภาพ <laughs> สภาพมึงยังไม่ได้ครึ่งกูเลยเหี้ย
แล้วแต่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ไม่ป้าจะไปตกปลาน่าจะไปตกปลาแหละดูก่อนดูก่อนอีกรอบหนึ่งใช่
ดูก่อนแบบว่าไม่ไป
ไปตกปลาได้ป้าไปตกปลาได้
ใช่ค่ะชื่อตาจี
เออป้าต้องไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้าโทรหาแป๊บนึงนะ เราจะสรุปแล้วก็คือเรารอตอนก่อนนะเรื่องสีอ่ะเดี๋ยวกูจะได้ไปทำงานกูแป๊บนึงโอเค ไม่งานกูไม่มีหรอกกูจะโทรหาเรื่องบอสมิวสิกนี่
ผมอยากใช้สี dark blue
อ๋อใช่ใช่
ไปวัดมิวสิกป่ะไปวัดมิวสิกป่ะ
เออไปอยู่
ทำไมไปทำไม
ฮัลโหล
ไปทำไม
ไปไหนนะ
ให้พี่ปาไปหาที่วัดมิวสิกใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
สะดวกตอนนี้เลยใช่ไหมคะพี่ปัง
สะดวกไหมครับเดี๋ยวพี่จะได้ไปครับ
มามาขอต่อย
สะดวก
สีเสื้อนี่ก็ middle
ได้ครับเดี๋ยวไปหาที่วัดมิวสิกครับขอบคุณครับ